สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันต่อนะคะ ในชีตหน้า 4 ข้อ 10 นะคะ ข้อ 10 นะคะนักเรียนดูซิเขาให้เราหาผลลัพธ์ใช่ไหมคะ โจทย์ข้อนี้เขาว่าอย่างไรเอ่ย 7 ยกกำลังลบ9นะคะ คูณกับอะไรคะ คูณกับ 49 นะคะ แล้วก็คูณกับ 7 ยกกำลัง 7 ยกกำลัง 15 นะคะ นักเรียนจะพบว่าทำไมคะ ฐานตัวแรกกับตัวสุดท้ายมีค่าเป็น 7 แต่ตัวกลางมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 49 นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องทำตัวกลางเนี่ยให้มีฐานเหมือนกับเพื่อนๆ ก็คืออะไรคะ มีฐานเป็น 7 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวอื่นลอกลงมานะคะ แต่ 49 ของเราคืออะไรคะ คือ 7 ยกกำลังอะไรคะ คือ 7 ยกกำลัง 2 นะคะ ตัวอื่นก็ลอกลงมานะคะ แต่ว่าเมื่อได้ตัวกลางเป็น 7 เมื่อได้ตัวกลางเป็น 7 ยกกำลัง 2 แล้วนะคะ ตัวกลางก็คือ 49 เนี่ย เราจะพบว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยฐานเหมือนกันเลย คืออะไรคะ คือ 7 นะคะ แล้วเขาก็คูณกันอยู่ ดังนั้นเราจึงนำเลขชี้มาทำอะไรกันคะ เราจึงนำเลขชี้มาบวกกันนะคะ ตามสมบัติที่ว่า a ยกกำลัง n คูณกับ a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง n บวก m นะคะ ลืมกันหรือยังเอ่ย สมบัติข้อนี้นะคะ โอ้ใหญ่ดีจังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงได้ว่าอะไรคะ 7 ยกกำลังลบ9บวก2บวก15นะคะ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับอะไรคะ 17 17 ลบ9ก็มีค่าเป็น มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ มีค่าเป็น 8 นะคะ โอเคไหมคะ ต่อมาดูข้อ 11 ต่อนะคะ ข้อ 11 นะคะ ฐานทุกตัวเป็นอะไรหมดเลยคะ ลบ2และทุกตัวก็ทำไมกันอยู่คะ คูณกันอยู่นะคะ ก็เลยนำเลขชี้กำลัง ซึ่งตัวแรกเป็น 2m มาทำอะไรกับลบ 5m คะ บวกนะคะ แล้วก็บวกกับลบ 6m นะคะ ข้อนี้นะคะ จึงได้ว่าลบ2ยกกำลัง 2m บวกกับลบ 5m และบวกกับลบ 6m นะคะ ซึ่งมีค่าเป็นลบ2ทั้งหมดยกกำลังอะไรคะ 2m บวกลบ 5m เป็นลบ 3m ลบ 3m บวกลบ 6m เป็นลบ 3m ใช่ไหมคะ เราจึงได้ว่าเท่ากับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง ไม่ใช่ลบ 3m นะเหมือนจะลบผิดเนาะ เท่าไหร่อะคะ6 5 11 11เดี๋ยวลบใหม่นะคะ กี่ m เอ่ย ลบ9ไหมอะ ครูเมินต่อวันเลย <laughs> เนาะได้ลบ9เนาะ 2m บวกลบ 5m บวกลบ 6m มีค่าเป็นลบ 9m จึงได้ว่าคำตอบของเราก็คือลบ2ทั้งหมดยกกำลังลบ 9m นะคะแต่ อาจจะเจอคำตอบที่เป็นอะไรคะ1ส่วนลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 9m ก็ได้นะคะก็คือใช้สมบัติ a ยกกำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n ค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 12 นะคะข้อ 12 นะคะ โจทย์คือ a ยกกำลังลบ11คูณกับ a ยกกำลัง8คูณ a ยกกำลังลบ17คูณกับ a ยกกำลัง9นะคะ จะพบว่าฐานของเราทำไมคะเหมือนกันคือ a และทุกตัวทำไมคะคูณกันอยู่ค่ะ ดังนั้นเราจึงนำเลขชี้ก็คือลบ11มาทำอะไรกับ8คะบวก8บวกลบ17และบวก9นะคะจึงได้ว่าอะไรคะ จึงได้ว่า a ยกกำลังลบ11บวกกับอะไรคะ บวกกับ8บวกกับลบ17เห็นชัดไหมคะสีนี้ไม่ชัดเนาะ ใหม่นะคะเห็นไม่ชัด ไม่ชัดเจนจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะคะ ลบ11บวก8บวกลบ17บวก9นะคะ แล้วอะไรคะ a ยกกำลัง อะไรเอ่ยคูณจำนวนเต็มบวกบวกกันก่อนแล้วกันนะคะ8บวก9เป็น17 17ลบ17เป็น0 0ลบ11ได้ลบ11นะคะ ได้ a ยกกำลังลบ11แต่อาจจะกลายเป็นอะไรคะ เศษ1ส่วน a ยกกำลัง11ก็ได้นะคะ มาดูค่ะ ข้อนี้นะคะฐานเหมือนกันเลยคืออะไรคะ 3x คูณกันอยู่นะคะ ดังนั้นจึงนำเลขชี้มาทำอะไรกันคะ บวกกันนะคะก็จะกลายเป็นอะไรคะ 3x นะคะ ยกกำลังลบ 5n บวกอะไรคะ ลบ 11n บวกอะไรคะ 25n เท่ากับอะไรเอ่ย ลบ 5n ลบ 5 บวกลบ 11 เป็นลบ 16 ลบ 16 บวก 25 25 ลบ 16 เป็น 9n เป็น 9 นะคะ ดังนั้นจึงได้ว่า 3x ยกกำลัง 9n นะคะ โอเคไหมคะ มาดูข้อ 14 นะคะ ข้อนี้ก็ฐานเหมือนกันเลยคืออะไรคะ คือ b นะคะ ทุกตัวคูณกันอยู่นะคะ ดังนั้นจึงนำเลขชี้มาทำอะไรกันคะ บวกกันนะคะ ข้อนี้จึงได้ว่า b ยกกำลังอะไรคะ ลบ 14 บวกอะไรคะ 12 บวกลบ 16 บวก 19 นะคะ มันก็เลยมีค่าเป็นอะไรลูก 16 20 ใช่ไหมคะ เป็นลบ 20 ลบ 20 บวก 19 เป็นลบ 1 ลบ 1 บวก 12 เป็น 11 นะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ เป็นลบ 64 นะคะ ฐานที่เหลือเป็น 4 แต่ว่าเราต้องทำลบ 64 ให้มีฐานเป็น 4 นะคะ แต่ลบ 64 คืออะไรคะ นักเรียนลบ 64 เนี่ย เดี๋ยวมาแอบคิดก่อนนะคะ 64 เนี่ย ยังไม่เอาลบดีกว่า 64 เนี่ย มันคืออะไรคะ 4 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากว่าทำไมลูก ถ้าเราเป็นลบเนี่ย ถ้าเราเขียนว่าลบ 64 เท่ากับลบ 4 ยกกำลัง 3 จะพบว่าทำไมคะ ฐานของเราเนี่ย มันเป็นลบ 4 นะคะ แต่ของชาวบ้านเขาเนี่ย มันเป็นอะไรลูก มันเป็น 4 ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่าลบ 4 ทั้งหมดยกกำลัง 3 เนี่ยไม่ได้ ดังนั้นวิธีการทำไมคะ ตะแลบแทบ โกงนิดนึง ไม่ใช่โกงนะคะ หาทางออกค่ะ เราก็เลยเขียนเป็นอะไรคะ ลบ 4 ยกกำลัง 3 ถามค่ะ 2 ตัวนี้คำตอบเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันนะลูกก็คือลบ 64 แต่ที่เราเขียนแบบตัวล่าง เพื่อจะให้ฐานเป็น 4 ค่ะ จะได้เหมือนกับชาวบ้านเขานะคะ โอเคนะคะ ดังนั้นลบ 64 นะคะ จะกลายเป็นลบ 4 ยกกำลัง 3 นะคะ ตัวอื่นเราก็ดึงลงมาเลยนะคะ ฐานเหมือนกันหรือยังจ๊ะ เหมือนแล้วนะคะ อ้าว แล้วเครื่องหมายลบตัวนี้ล่ะคะ ลบตัวนี้นะคะ ก็คูณปกติค่ะ คือตัวอื่นเป็นบวกหมดใช่ไหมลูก แต่ตัวนี้เป็นลบนะคะ เพราะนั้นลบคูณบวกก็เป็นอะไรคะ เป็นลบนะคะ ตัวอื่นก็คูณกันอยู่ ก็นำเลขชี้มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนะคะ จะกลายเป็น 3 บวกกับ 19 บวกกับลบ 21 แล้วก็บวกกับ 8 ค่ะ ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 3 บวก 19 เป็น 22 22 ลบ 21 เป็น 1 1 บวก 18 เป็น 19 นะคะ เพราะฉะนั้นตอบลบ4ยกกำลัง19นะคะ หรือทำไมคะ บางคนอาจจะตอบเป็นอะไรคะ ลบ4ยกกำลัง19ก็ถูกเหมือนกันนะคะทำไมจึงถูกเหมือนกันล่ะคะ เพราะคำตอบตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็นลบ คำตอบนี้ก็จะกลายเป็นลบ แต่ถ้าบังเอิญว่าเลขชี้มันเป็นทำไมคะ เป็นบวก ขอโทษค่ะ เป็นจำนวนคู่ ตรงนี้ตอบไม่ได้นะคะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นจะให้ดีเนี่ย ทำไมคะ เราตอบตัวเดียวไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพลาดนะคะ ถ้าเลขชี้เป็นเลขคู่นะคะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายของเราตัวคูณกันอยู่ ฐานของเราทะลึ่งหน้ามา1ตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขา ก็คืออะไรคะ 6.25 นะคะ แต่ 6.25 เนี่ย เราต้องทำฐานให้มันมีค่าเป็น 2.5 นะคะ มันก็คืออะไรคะ 2.5 ยกกำลัง2นะคะ ตัวอื่น ลอกลงมาเลยนะลูก อ๋อ มีตัวแปลกอยู่1ตัวค่ะ คือตัวนี้นะคะ ฐานของเราเป็นอะไรคะ เป็นลบ แต่ตัวอื่นเป็นบวก ครูไม่อยากเขียนลบอ่ะ ครูลบออกได้ไหมคะ ครูลบนี้ออกได้ไหม ถ้าครูเอาลบออกได้ หมายความว่า อะไรคะ คำตอบของฐานเป็นลบ กับคำตอบที่ฐานเป็นบวกที่ออกแล้วเนี่ย มันจะต้องค่าเหมือนกัน ก็คือเป็นบวกเหมือนกัน หรือเป็นลบเหมือนกันนะคะ จะพบว่าตัวนี้เลขชี้เป็น8 ซึ่งเป็นเลขคู่ คำตอบเป็นบวกใช่ไหมคะ ตัวนี้เลขชี้ก็เป็นคู่ คำตอบก็เป็นบวก นั่นหมายความว่าฐานของเราเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ยังคงตอบเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเปลี่ยนได้นะคะ เพราะนั้นจึงได้ว่าอะไรคะ ฐานเหมือนกันหรือยังคะ เหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ เราจึงนำเลขชี้มาทำอะไรกันคะ บวกกันค่ะ ข้อนี้เราจึงได้ว่าอะไรลูก 2.5 ยกกำลัง2 บวกอะไรคะ ลบ6 บวก0 บวก8 นะคะ ก็เลยมีค่าเป็น 2.5 ยกกำลังอะไรคะ 8 บวก2 เป็น 10 10 ลบ6 เป็น 4 นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ?